เอา
ลูกมันสี่พันเนี่ยครับ ลูกมันสี่พันเนี่ย
พ่อหน่อย พ่อหน่อยขายควายหน่อย <laughs> พ่อหน่อยขายควายหน่อยจักบาท เฮ้ยพ่อหน่อยสิซื้อต่อบ่
ว่าสิซื้อต่อ
โอ้พ่อหน่อยสิซื้อต่อ ซื้อต่อเวียด
บ่ขายแล้วเศร้าขาย
โอ้เศร้าขายแล้วแม่ลูกเพิ่นซื้อไปเท่าไหร่เวียด
เศร้าหก
โอ้เศร้าหก บักผู้น้อยงามงามพี่น้องงามงามอยู่พ่อน้อยให้สี่พันเพิ่นบ่ขายกัน สองตัวสองหมื่นหกพัน
ตัวละหมื่นมาขายตัวละหกพันบาท
เฮ้ยแม่สาวหน่อยตัวนี้
แม่สาวน้อยได้พอ้แล้วมัน
โอ แม่สาวหน่อย
ก็ให้ อยู่เด้อ
โอ้ยพี่น้องเนาะ
หกพันห้าขาดทุนแล้ว
เออ
แม่กดแม่มก่อน โกโก้กันเจ้า หมื่นมาเลยเนี่ย
น่าห้อยเวียดเพิ่นได้แล้ว
งาม
อืม
ตัวนี้ก็ได้สี่พัน
เออเออ
ได้ไป
ห้าพันขายบ่ลูกมัน
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมื้อนี้คึกคักคนหลายพี่น้องเวียดนามหลาย คนเยอะกว่าควายคนหลายกว่าควาย เวียดนามหลายกว่าไทยเพิ่นว่านับหัวใส่กันโลดว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยจะเป็นคักพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งราคายังคือเก่าอยู่พี่น้องราคาก็ยังบ่ขยับแต่ว่าคนนี่มาซื้อหลายพี่น้องก่อนปิดจ็อบเพิ่นว่า เพิ่นสิปิดจ็อบใส่สงกรานต์พี่น้องเพราะว่าสงกรานต์นี่ปิดได้ตลาดปิดพี่น้องเนาะผู้ใดอยากซื้ออยากขายควายก็ฟ้าวซื้อฟ้าวหาเพิ่นว่าเพราะว่าสงกรานต์นี่เพิ่นปิดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะฟ้าวซื้อฟ้าวหากันอ่ะบ้านสมหวังชาแนลสุภาพพี่พาน้องออกสำรวจราคาว่าราคาควายมื้อนี้สิเป็นจังไดคอยชมเนาะพี่น้องเนาะถ้าในห้อยเพิ่นสะดวกผมเปิดเบิดทุกแบบทุกราคาทุกแนวเนาะพี่น้องเนาะสายเลี้ยงสายขุนสายเนื้อเปิดเบิดทุกอย่างขอให้ในห้อยเพิ่นสะดวกเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ มาคุยกับเสี่ยบุญเพิ่นหมานแล้วบ่มื้อนี้
บนครับด้วยผมเก่งเลย นี่ออกมามันขนาบกับเป็นมันขนาบ
ถ้าถ้าเอาเงินแม่นบ่บาดนี้ ขายเบิดแล้วแม่นบ่
ยังอยู่สองตัวครับพ่อหนา
เอ้ายังยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้
นี่ยังไอ้ปองกับแป้งนี่ตัวนี้กับตัวนี้อืม
โอ้กระป๋องกระแปงออดปอดแอดแปดว่าซั่น
ปล่อยแปดตัวนั้นขายแล้ว
โอ้ตอนนี้ขาย
สี่สิบเจ็ดร้อย
โอ้ยพี่น้อง สี่พันเจ็ดร้อย
ครับ
โอ้ยราคาควาย
ซื้อสี่สิบห้าบ่ขาดทุนดอกได้กำไรอยู่
สี่สิบโอ้ได้กำไรอยู่ตัวนี้เด้
ตัวนี้เขาให้หกพันหาว่า
เฮาอยากได้
ว่าเสียหกพันหามาให้แต่หกพัน
โอ้เฮาอยากได้หกพันห้า
มึงตีเจ้าว่า
ห้อยบุญอยากได้หกสิบห้าพี่น้องตัวนี้ออดปอดแอดแปดแต่ว่าเป็นตาเลี้ยงเนาะ
มัน มันให้น้อย มันให้น้อยไปเรื่อยเด้
ให้น้อยไปเรื่อยว่าซั่นเนาะ
สวยมากแต่เป็นขึ้นสูงมันก็ให้ต่ำลง
โอ้
มันเป็นกษัตริย์
โอเคใส่อีกตัวหนึ่งนี่ป่ะ
นี่ตัวหนึ่ง
โอ้ตัวนี้เท่าไหร่บันอยากได้
นี่ตัวนี้ใช้เกตพันมาให้ตัวหกพันหา
โอ้อยากได้เจ็ดพันว่าได้หกพันหาซั่นเพิ่นว่า
มัน
ใกล้สิเบิดเดี๋ยวก็มาเพราะว่าอาทิตย์หน้าเพิ่นปิดตลาด
บ่
จังได๋เพิ่นก็เข้ากับกวาดซื้อ เนาะห้อยบุญเนาะ
มันให้น้อยหยดมันน้อยไปเรื่อยบ่คือหมูตอนเป็นของ
โอ้ น้อยโพดบ่เอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยบุญก่อน
เอาเบอร์เก่าตี
อ้าวเอาเลย
ศูนย์แปดหกแปดเจ็ดสองสามเจ็ดสามหนึ่งติดทุกเวลา
ศูนย์แปดหกแปดเจ็ดสองสามเจ็ดสามหนึ่งติดทุกเวลาห้อยบุญจาก
ครับสองหมื่นสอง
ศรีสะเกษโอเคกันนี่บ่ต้องเกรงใจกันว่าซั่นซื้อควายต่อได้เพิ่นว่าต่อรองได้
ศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกัน ครับ ครับ
อยากได้เจ็ด เขาหัวตะมาให้หกหาสั่นมันขาดทุนห้อยบุญขายบ่ได้เพิ่นว่าโอเค
ขายบ่ได้ยามนี้บ่ได้ก็ได้ยามมีแต่ขาดทุนในยาม
เออ โอเค
มันเป็นยามมันนะ
มันเป็นน้ำยามมันเนาะ
อืม
โอเคเอามันหมานเด้อห้อยบุญเด้อ
ครับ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 ขอบคุณครับ
บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อ
หัวหน้า
มันหมานครับผมหมานกันแล้วบ่เฮา
ยังอยู่เดี๋ยวเพิ่นยังตัวหนึ่ง
ยังแล้วนี่ยังต้นนี่ขายให้แน่น่ะ
โอ้ โอ้ โอ้นี่บ่เอ้าคือมีสีแล้ว คือมีสีแล้ว
สีแล้วมันให้
เฮาเฮาอยากได้เท่าไหร่
ฝากสองไว้หน่อยหนึ่ง
เท่าไหร่สองหยัง
สองห้าสองหก
โอ้สองห้า สองเอ้าตีอีกแล้ว <laughs> อ่ะนี่เพิ่นสิมาซื้อแล้วมาแม่เพิ่นสิมาซื้อแล้วนี่เพิ่นมาเบิ่งแล้วนี่ โอ้เบิ่งหลายเทื่อแล้วซั่น โอ้ เบิ่งหลายเทื่อแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า เบิ่งจนสีสี แม่นบ่เบิ่งจนสีสี <laughs> บ่ทันถึงราคากัน รูปทุนก็ขายบ่ได้เนาะ โอเคเพิ่นจะได้สองสองเอาเบอร์โทรห้อยบุญนี่แหละเนาะ แม่นอยู่บ่ เอาเบอร์โทรห้อยบุญนี่เพิ่นว่าโทรมาต่อรองเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้สองหยังก่อนล่ะคือสองหกหรือสองหยัง โอ้สองสองซื่อๆก็เอาเพิ่นว่าเอ้ยควายสองสองซื่อๆพี่น้องสองสองซื่อๆโตบักใหญ่เด้พี่น้องตุนโตบักใหญ่วงเขาเบิ่งพี่น้องอ่ะโทรมาเบอร์ โทรห้อยบุญโลดพี่น้องอ่ะ อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเนาะบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พี่น้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนีเบิดสินกันสวัสดีครับ มาเบิง มาเบิงควายหน่อย ห้อยเว่นี่พี่น้อง สี่พัน บาทบักผู้น้อยงามงามพี่น้อง เอาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะเอาไปกินนมพี่น้อง สี่พัน บาทเด้พี่น้องตัวนี้ สี่พัน บาทของห้อยเวนิดเพิ่นพี่น้องเนาะ ของห้อยเวนิดเพิ่นอ่า เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายตัวนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ของหอยเวนิด หนึ่งหมื่นแปดพัน ได้บักขาวๆนี่พี่น้อง ขาวๆงามนี่นี่สวยๆนี่ แม่สาวน้อยนี่พี่น้อง หนึ่งหมื่นแปดพัน อ่ะ หนึ่งหมื่นแปดพัน เนาะหอยเวนิดเนาะ
ครับมีตัวเดียวเดี๋ยวอยู่นี่มื้อนี้
เนาะงามๆมีตัวเดียวนี่เพิ่นว่าเนาะ
แต่บนหลังปีใหม่จักสิมีอีกบ่มี
โอเค <laughs> มึงหันมันหลุดขออนุญาตเบอร์โทรใหม่เนี่ยหอยเวนิด
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองเก้า
สามสองเก้า
สามหกศูนย์หนึ่งครับ
สามหกศูนย์หนึ่งพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดสายเผือกสวยสวยสีสันขาวมอนลอน งามเบิดเขาแก้วเล็บแก้วดีเบิดสิบแปดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องกับสี่พัน
ไม่ใช่ความที่สีสีของข่อยได้มันถือตกราคา
<laughs> ใครอยู่มันสีเดียวกันอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานหอยไว้นิดอ่ะ อย่างต่อพี่ อ่ะหมื่นเก้าพันพี่น้องตัวนี้หนึ่งหมื่นเก้าพัน อ่า
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
คู่นะเรียบร้อยละ
โอ้ยหมานครับ
ต่างคนต่างทำหากันน่ะ
ไทยเขาจะ
<laughs> หนึ่งหมื่นเก้าพัน แม่สาวตัวนี้ท้องแล้วดิพี่น้องตัวนี้ท้องแล้วสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบสามพี่น้องร้อยสามสิบสามบวกย่าวาลาดต้นโตดีสวยดีทายดีพี่น้อง มาเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นอ่ะเดี๋ยวมาถามราคาเพิ่นแม่สาวตัวนี้พี่น้องเปิดเท่าไรบาทแม่ท้องนี่ แม่ท้องเปิดจังได สามสิบสองเพิ่นเปิดไว้ท้องนี่พี่น้องแม่สาวท้องแรกนี่พี่น้องสามสิบสองกับสิบเก้าสองตัวสองแม่สาวแต่ว่าแม่สาวเอื่อยนี่ท้องแล้วแม่สาวหน่อยสวยๆอยู่สิบเก้าสามสิบสองสิบเก้าสองตัวต่อรองเอาเพิ่นมาจากอ่าหัวตะพานอำนาจเจริญขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
ห้าห้าหนึ่งแปด
ห้าห้าหนึ่งแปดพี่น้องสองแม่สาวสวยๆพี่น้องเอาไปต่อยอดเอาไป เขาคอกเขาฟาร์มโอ้บ่ท้องนะบ่เพชรลำโขงอุ้ยใส่เพชรลำโขงไว้เพชรลำโขงนี่ลูกสวยทุกตัวพี่น้องสวยทุกตัวเนาะ อ่ะ ขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องเนาะ อย่างต่อพี่น้องเพิ่นกำลังซื้อกำลังขายกันอยู่ อ้าว
ลูกมันสี่พันนะครับ ลูกมันสี่พันเด้อ
พ่อหน่อย พ่อหน่อยขายควายหน่อย <laughs> พ่อหน่อยขายควายหน่อยจักบาท เฮ้ยพ่อหน่อยสิซื้อต่อบ่
ว่าสิซื้อต่อ
โอ้พ่อหน่อยสิซื้อต่อ ซื้อต่อเวียด
บ่ขายแล้วเจ้าขาย
โอ้เจ้าขายแล้วแม่ลูกเพิ่นซื้อไปเท่าไหร่เวียด
เจ้าหก
โอ้เจ้าหก บักผู้น้อยงามงามพี่น้องงามงามเนี่ยพ่อน้อยให้สี่พันเพิ่นบ่ขายกัน สองตัวสองหมื่นหกพัน
ตัวละหมื่นมาขายตัวละหกพันบาท
<laughs> ไปแม่สาวหน่อยตัวนี้
แม่สาวน้อย
โอ้แม่สาวหน่อย
พันหนึ่งสองหมื่น
โอ้ยพี่น้องเนาะ
หกพันห้าขาดทุนแล้ว
เออ
ขายสี่พันมาแม่สามสาวสอง ร้อยแม่นแล้วเหรอ โก้โก้กันเลยเจ้า
น่าห้อยเวียดเพิ่นได้แล้ว
งาม
อืม เออเออ
ห้าพันขายบ่ลูกมัน ลูกมันขายบ่
เออ เออ
มึงให้กูก็สี่พัน กูถามซื้อห้าพันมึงก็บ่ขาย
เออ เออ
จุดแดงก่อนนี่ต้องบอก
โอ้ เอาไหมห้าพันน่ะเอาไหม
อะไร
ห้าพันน่ะเอาไหมนี่
ลุงมันบอกเจ็ดพันแล้ว
โอ้บอกเจ็ดพันแล้ว
เจ็ดพันแล้ว มันเป็นมา
พ่อน้อย
ต่อมันหน่อย
เจ็ดพันว่าสัน
เราก็ให้เขาให้ผมแปดไปแล้ว
โอ้บ่โอ้มันงามเนาะ ห้อยเวียด ได้ควายงามไปเอาฉีดอีกจะเฝ้าฉีดถ้าได้ขาย <laughs> มันฉีดอีกแล้ว
เด็ดตีแล้วเด็ดจุดเด็ดจุดเด็ดจุดเด็ด
เออ
วัดตลาดมาผมไว้แม่เดียวบ้าน
<laughs> แม่บางใหญ่เพิ่นได้ควายถือไปพี่น้องเนาะโอเค อ่ะ งานต่อพี่น้องบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องออกเลาะชมควาย คู่นี่ของผู้ใดเนาะคู่นี่พี่น้องเนาะควายคู่ คู่แม่สาวหน่อยคู่หนึ่งแม่หนึ่ง อ่ะ ควายบ่หลายพี่น้องเนาะควายบ่หลายคนหลายกว่าควายเพิ่นว่าคนเยอะกว่าควายบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกเลาะชม บรรยากาศการซื้อการขาย มาทางผีพี่น้องเนาะบ่เคยมาทางผีมาทางผีเบิงเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะ สายผู้เฮา บักผู้เฮาเปิดจังไดครับนี่เปิดจักบาทของเฮา
คู่นี้ครับ
คู่นี่บ่เปิดจังได
ได้สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ด สองตัวสามสิบเอ็ดบักผู้สายเหนือเพิ่นพี่น้อง อ่าสายเหนือเพิ่นสายเหนือสายขุนสายต่อยอดเพิ่นสามสิบเอ็ดสองตัว บักผู้สองตัว แนวนี้เอาไปต่อยอดพี่น้องอย่าฟ้าวขายเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังก่อนเพิ่นว่า โตใหญ่โครงสร้างดีแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงเป็นควายขาดน้ำเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะควายขาดน้ำเลี้ยงมื้อนี้เวียดซื้อควายหลายๆพี่น้องเนาะตัวนี้ถ้า เวียดเขาจะบ่เอาไปเลี้ยงพี่น้องเขาจะไปขายเลยแต่ว่าไทยเฮาถ้าเอาไปเลี้ยงสร้างเนื้อสร้างหนังต่อยอดได้เด้อพี่น้องเนาะสามสิบเอ็ดก็ถูกตัวละสิบห้าห้าร้อยเนาะพี่น้องเนาะสิบห้าห้าร้อย หมื่นห้าห้าร้อยเด้อพี่น้องถ้าคิดดีๆก็เป็นตาซื้อของเพิ่นเอาไปต่อยอดเอาไปเลี้ยงเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังของเพิ่นอยู่ อ่ะควายผู้สองตัวพี่น้องเพิ่นเปิดไว้สามสิบเอ็ดเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นขายเป็นคู่เพิ่นขายเป็นคู่เพิ่นบ่ขายเดียว เอาไปสร้างเนื้อสร้างหนัง
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
ต่อรองได้เด้นี่ราคานี่ต่อรองได้เนาะ สามสิบเอ็ดสองตัวซื้อเป็นคู่เพิ่นบ่แยกเนาะเอาไปน้ำกันสองตัวเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
กูก็ลองเข้า
โอเคขออนุญาตเบอร์โทร
ครับศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งสามสี่
หนึ่งสามสี่
เจ็ดหกศูนย์หกครับ
เจ็ดหกศูนย์หกเพิ่นมาจากไสเหรอ
จากคนทองครับ
โพนทองร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องเนาะโอเคเลยสามสิบเอ็ดสองตัวเนาะโอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผม
เขาว่าซื้อเขาขายสี่พัน
เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายแม่ลูก ลูกผู้ คนกำลังสนใจ ขออนุญาตครับ แม่ลูกเปิดจังไหนครับผม สองสองแม่ลูกลูกผู้พี่น้องสองสองเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่เพิ่นกำลังมักอยู่พี่น้องเนาะสองสองลูกหัวตาลูกแรกบ่ หรือลูกสอง ลูกสองว่าซั่นพี่น้องนั่นตัวผู้ได้พี่น้องลูกชายเพิ่นลูกชายผู้แม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบสามบวกแม่ดีอยู่หุ่นดีตนโตดีนี่แม่เพิ่นพี่น้องอ่าโครงสร้างดียาวอาดหลาดอยู่พี่น้องโครงสร้างแม่เพิ่นลูกชายกำลังกินนมอยู่สองสองเพิ่นอยากได้พี่น้องสองตัวสองสองอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้า
แปดห้าหกหก
แปดห้าศูนย์หกเนาะ
แปดห้าหกหก
โอ้แปดห้าหกหกพี่น้องแม่ยังสดๆอยู่แต่ว่าลูกสองเราเบิ่งหน้าตาคือสดๆอยู่พี่น้องเบิ่งที่ลูกชายเพิ่นพี่น้องนั่นสองสองเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มโทรมาต่อรองเบอร์นี้ได้เลยพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆครับผมมันมาน มื้อนี้บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเอาประมาณนี้ก่อนคลิปนี้เด้อพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องคนหลายๆพี่น้องพูดหลายหลายคอยเพื่อนน้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวและควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ